คะซองแดงแต่งผี
Secret หรอ
เออยังไงเรา character ยังไงบ้าง
โผล่มาวับแวมแวมเวลาคนถาม character ยังไงอ่ะก็วันนี้น่าจะเป็นหนึ่งในเรื่องที่แบบว่า character เยอะที่สุด เปลี่ยนชุดเยอะที่สุด เดี๋ยวไปรอดูแล้วกัน
เอา
แต่ถ้าถามว่า character ไหนก็เป็นตำรวจค่ะ
อ่า
แต่ว่ามีความเป็นเหมือนแบบสายสืบเลยต้องปลอมตัวเยอะ
เออค่ะอ่ะเรื่องนี้หลายคนรอคอยแฟนคงแฟนคลับแบบรอดูมากเรารู้สึกไงบ้าง
ใช่ ค่ะ ดีใจก้อยว่า ก้อยว่าเอาเอาถ้ากิ้นกับพีแล้วกันเนาะก็ว่านี่เป็นมิติใหม่ของทั้งสองคน ปกติเราก็จะเห็นสองคนนี้เล่นแบบว่าซีนอารมณ์หรืออะไรที่มันหนักๆก็ว่าพอเห็น
อืม
part romantic comedy ก็รู้สึกว่าเออทั้งสองคนทำได้ดีมาก แล้วก็
เออ
เหมือนพาเขาไปทำอะไรที่ตัวก้อยก็ไม่คิดว่าเขาจะทำก็เลยเชื่อรู้สึกว่าน่าจะเป็นอะไรที่สนุกแล้วก็รวมรวมนักแสดงไว้เยอะมากค่ะเชื่อว่า
อืม เออ
comedy สุดทางแน่นอน
เออ เห็นพัฒนาการของน้องทั้งสองคนในฐานะที่แบบผลักดันมาแบบมันมันมันปลื้มเปิ่มปลื้มปิ่มยังไง
อ๋อ ผลักดันมา
นี่เออหนูเพิ่งไปดูคอนเสิร์ตพีมาใช่ปะ
เออ
แล้วหนูเออ
เออ
คือ คือพอก็เห็นกิ้นกับพีตั้งแต่แบบสิบกว่า
อ่า
แล้วก็ก็เห็นว่าเขาเติบโตขึ้นแบบแข็งแรงมากๆแล้วก็ทุกๆก้าวที่เขาเดินมันมันแข็งแรงอ่ะ
อืมอืม
เหมือนกับเราเราเป็นแบบ เออไม่รู้เหมือนกันอ่ะ แล้วก็รู้สึกภูมิใจของใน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 จุดนั้น มันมีความแบบ
มารดาคลอดบุตร
นิดนึง เออ แต่มันรู้มันรู้สึกดีอะค่ะ ที่ที่แบบเห็นเขาเติบโตขึ้นแล้วเขาเก่งขึ้นอย่างเห็นได้ชัดจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็เชื่อว่าเรื่องนี้จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่กิ้นและพีเฉิดฉายแบบ
อืม
ให้ทุกคนได้ดู
อ่าอวยอวยอีกนิดนึงค่ะว่า
เออ
อวยนิดนึง
พีพีบิวกิ้นจากเรื่องนี้จะได้ดูอะไรที่เป็นแบบ special บ้างคะ
ก้อยว่าความ comedy คือ กิ้นเนี่ยคนอาจจะเห็นเขาเฮฮาอยู่แล้ว แต่ก้อยว่านี่เป็นความ comedy ในแบบ
อืม
ทั้งทางสามช่าเอ่ยทางปลอมตัวเอ่ยทางตลกตบหัวเอ่ยคือก็รู้สึกว่ามันเป็น comedy ที่ครบรสแล้วในขณะเดียวกันนี่เป็นหนังโรงเรื่องแรกของพี แล้วก็เป็นหนังโรงเรื่องแรกของพีกิ้นเล่นคู่กันด้วย ก็รู้สึกว่า
อืม
เขาเรียกว่าไงดีอะครบรสแล้วกันเออ
อืม
อ่า
น่าจะเห็นทั้งสองคนในแบบทุกๆมิติ
อืม อืมกลับมาที่เราบ้างเราก็แสดงเรื่องนี้ปุ๊บเราต้องแบบปรับปรุงร่างกายฟิตวงฟิตหุ่นต้องไปบู๊ล้างผลาญกับเขาด้วย
กลับมาที่เรา หนูก็พยายามจะใช้ปืน <laughs> ก็หมายถึงว่าพอเราเป็นตำรวจใช่ไหมเราพยายามคิดว่าเฮ้ยทำไงให้มันถึงแม้ว่ามันจะ romantic comedy ก็จริง แต่เราก็แบบว่าอยากอยากให้รู้สึกว่าเราเป็นตำรวจที่แท้จริงอะไรเงี้ยก็จะมีคนมาสอนเราใช้อุปกรณ์
อ่า เออ อืม
ท่าทางการเดินการ move อะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อืม
ยิงยิง
ก็เป็นสิ่งที่เราต้องทำกันมา
ยิงโชว์หน่อยค่ะยังไง
เออเออ
อุ้ยจริงปะเนี่ย
เออเอ้ยไม่เป็นไรเออ เออ
คือก็พอได้อยู่
โอ๊ย
เรา
ได้อยู่
ใช่
เราเป็นเจ้าแม่รางวัลเรื่องของงานแสดงอยู่แล้วเอออันนี้คือเราต้องแบบเตรียมเตรียมขนาดไหนแบบ ซีนต่างๆเออ
ก็ก็รู้สึกว่าอันนี้นะพูดจริงนะ
อืม
นี่เป็นเรื่องที่ก้อยเหมือนมาสนุกสนานกับ
อ่า
กับกองนิดนึงคือ คือ หลาย ๆ เรื่องมันจะมีความ intense ใช่ไหมแต่เรื่องนี้พอมา
เออ
romantic comedy หนูเดินเข้ากองอ่ะหนูเจอหน้าลุงลงอ่ะหนูก็รู้สึกว่า
อืม
วันนี้มันเป็นวันที่สดชื่นเจอหน้าพี่แข
อืม อืม
เจอหน้าแบบเออเจอหน้ากินพีอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่ามันมีความมาทำงานเหมือนแบบ
เออ
joy ๆมาเล่นกับเพื่อนแต่ถ้าถามว่าในความเชิงหนังจริง
เออ
ๆ มันมันมี part ดราม่าอยู่
อ่า
ที่เดี๋ยวไปดูในเรื่องละกันว่ามันเป็นยังไง
เออ
พอเข้าฉากด้วยกันมันมีหลุดขำกันบ้างไหมคะพี่ก้อย
กินไม่มีสมาธิ <laughs> คืองี้กินอะเก่ง เพราะว่ากินเนี่ยเป็นคนที่แบบสมมติเขาเล่นเขาจะสมาธิสูงแต่อย่างก้อยอะจริงๆก้อยเป็นคนต้องการสมาธิประมาณนึงแต่หลังกล้องกินจะแบบ
อืม
เขาจะทำท่าทำทางให้เรารู้สึกว่าแบบขอวัดหน่อยสิ
อ่า
ว่าเราทำได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็จะด่าเขาประมาณนั้นแต่ก็โดยโดยรวมก็ทำได้โอเคค่ะ
อ๋อ ค่ะเอาเป็น เอาเป็นว่าก็ไปติดตามดูเนาะวัน
ใช่ค่ะ
ฝากหน่อยค่ะ
ยี่สิบ มีนาคมค่ะ ทุกโรงภาพยนตร์ฝากด้วยซองแดงแต่ง
อ่า
ค่ะมาเพลงเราบ้างปังมากเออ
โอ้ยขอบคุณค่ะ
เออ
นะบางคนต้องเป็นไงครับ
ขอบคุณค่ะ
feedback ชื่นใจไหมเอ่ย
อืม
โอ้ดีใจดีใจ เพราะว่า เหมือนกับมันเป็นเขาเรียกว่าอะไรลองทำอะไรใหม่ๆเหมือนลองลองแต่งดูลองกำกับเองลองทำอะไรเองก็เลยรู้สึกว่าเออดีใจที่พอออกไปแล้วแบบคนชอบ ก็เลย happy ค่ะ
ค่ะอย่างที่บอกแต่งจากเรื่องราวของพี่บิ๊ก โอ้
คือจริง ๆแล้วนะ ตอนแรกสุดอะแต่งจากความรักแหละคือจินตนาการว่าแบบ
อ่ะ
ถ้าฉันมีความรักฉันจะรักอะไรเงี้ย แล้วก็คิดว่าแบบจะทำ เอ็ม วี ยังไงให้แบบ ให้เราอิน ก็เลยถ่าย feed ไปเจอนั่นแหละค่ะ โพสต์โพสต์หนึ่งของแฟนคลับพี่บิ๊กแล้วเรารู้สึกว่า พี่เขาเสียไปสิบกว่าปีแล้วเนาะแต่ว่าเขายังรักอยู่เลยอะเขายังดูแลครอบครัวอยู่เลยอะเราเลยรู้สึกว่ามันเป็น ความรักที่มัน unconditional มากๆอะก็เลยอยากทำเรื่องนี้
ค่ะ
ก็เลยแค่แบบ message ไปหาเขาในใน Facebook แล้วบอกว่าเออชื่อก้อยนะคะ อยากไปสัมภาษณ์คุณพ่อพี่บิ๊กได้ไหม
อืม
เออเขาก็ให้ไป
อืม
ก็เลยดีดีดี happy ค่ะ
ค่ะคือคือด้วยด้วยบรรยากาศของเพลงอะไรเงี้ยความรักหลายคนก็เลยว่าเออหรือว่าก้อยยังไงหัวใจชุ่มชื้นอะไรเงี้ยขออนุญาตโยง
หวานแหวว
อ๋อ ไม่อะค่ะ <laughs> คือหนูชอบจินตนาการ
อ๋ออ๋อ
อืม
หนูรู้สึกว่าอะไรที่ที่มันอยู่ในตัวหนูหรือว่าไปได้ยินเรื่องของคนอื่นมาหนูก็หาหาอะไรลงอะปกติเราก็จะเขียนบทบ้างบางทีเราก็หาเรื่องพูดใน YouTube บ้างแต่ อันนี้มันเหมือนลองหา skill ใหม่ก็เลยเอาเอามาลงกับเพลงแทนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือแบบคนมีความรักก็ฟังได้
แค่นั้น คนมีความรักฟังได้จริงๆก็ว่ารักหลายรูปแบบเป็น ก็นำเสนอในมุมแฟนคลับใช่ไหมแต่ว่าในขณะเดียวกันก็ว่ารักทุกรูปแบบใช้ได้หมดเลยค่ะ
ค่ะค่ะขอค่ะ
เราถามเรื่องนิกกี้หน่อยค่ะล่าสุดที่เขาไปให้เขาให้สัมภาษณ์นะคะว่าเหมือนแบบเชิง
ได้ได้ค่ะ
ดอกไม้
แบบ ส่งดอกไม้ให้ก้อยแล้วก็
อ่า
อืม
กระซิบข้างหูหมาบอกว่าอย่าอย่าแบบอย่าตายนะอะไรอย่างเงี้ย
เออ อืม
อ่า
ถ้าถ้าตายแล้วก็คือจะไม่ได้คุยกับก้อยแล้ว
อ่า
บอกว่าหมาอย่า
คำถามคืออะไรนะคะ
หมาอย่าห้ามมัน
หมาเขาบอกหมาห้ามตาย
หมาห้ามเป็นอะไร
หมาห้ามเป็นอะไรเออ
หมาห้ามตายนะ
เหมือนเขาเอาเอาหมามาเป็นตัวกลาง
เพราะว่าถ้าถ้าตายแล้วก็ไม่ได้คุยกับ
ในการแบบคุยกับเราเออ
ไว้คุยกับเรา ไม่ได้คุยไม่ได้เจอ
เหมือนเหมือน อ่ะพูดง่ายๆเหมือนเขายังมีเยอะใหญ่
อืม
เออ
อ่ะ
อ่
เขายัง
อ่า
เออ
เชิญกับเรา
า
อ่าเอออ่าขอ
อ่ะ
หนูเพิ่งเจอเขาไปเมื่อวานเองค่ะ
อนุญาต
เออ
เพราะว่าถ่ายด้วยกัน
เออ
แล้วเขาว่าไง
ถ่ายด้วยกัน หนูว่าหนูอย่างที่บอกคือ หนูกับพี่นิกกี้เป็นเพื่อนกันค่ะพี่
อืมอืม
ค่ะ
แต่ถ้าถาม คือถ้าจะตอบแบบ play safe เอาที่พี่อยากรู้นะ คือ ถามว่ามันจะเป็นยังไงต่อไปเรื่อยๆ ถ้าตอบแบบ play safe คือไม่รู้
อืม
เพราะว่ามันก็ยังไม่รู้ว่าอนาคตเป็นยังไง ยังไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้น แต่ถ้าตอบเอาแบบ real ๆ ความรู้สึกวันนี้อะไรเงี้ย ก็จะรู้สึกว่าความสัมพันธ์ที่เราเป็นในความเป็นเพื่อนกันอะจริงๆมันมัน healthy มากเลยอะณวันเนี้ย
อืม
เราไม่ได้คาดหวังอะไรต่อกันมาก เราหวังดีต่อกัน อยากให้อีกฝั่งหนึ่งได้ดีอะไรเงี้ย
อืม อืม
ก็เลยรู้สึกว่าในสิ่งที่มันเป็นนะวันนี้มันก็ก็เป็นเรื่องที่ดี
อืม
เออ
คือทุกวันนี้คุยกับเรื่องน้องหมาอย่างเดียวเลยเหรอว่าไม่มีแบบเรื่องอื่นมาเลย
อืม
ก็ส่วนใหญ่ก็น้องไนล่าเนี่ยแหละค่ะ หรือมากสุดก็อาจจะแบบ อืม ไปถ่ายหกจักรไหม
อืมเออ
อะไรแบบเนี้ยก็จะแบบเล็กๆน้อยๆหรือหรืออาจจะเป็นอะไรที่แบบว่าช่วงนี้คุณพี่มีประเด็นสังคมคุณพี่ไหวไหมคะเหมือนเพื่อนกันที่เรารู้สึกว่าถามไทยมันก็ไม่ได้มานั่งคุยอะไรกันทุกวัน
เออ อืม อืมเขามีแบบหยอดหยอดใดๆให้เรารู้สึกบ้าง
ว่ามันจะมีโอก
ไม่หยอดไม่หยอด
เออ
รุ่นนี้ไม่หยอด
เออ
แต่เขาบอกว่าเขาอยากปรับปรุงตัวแบบเพื่อก้อย
ใช่เขาไปออกรายการมา
เพื่อตัวเอง
เขาบอกเพื่อก้อย
เออ
เพื่อตัวเอง
<laughs>
ก้อยรู้สึกว่าคือถ้าให้ก้อยบอกก็บอกว่าถ้าเขาจะปรับปรุงอะไรสักอย่างต้องต้องเพื่อตัวเขาเองซึ่งซึ่งก็จะเป็นอะไรที่ที่ในฐานะเพื่อนหนูก็จะหวังที่สุด
อื ม อืม
ถ้าเขาพูดว่าไม่เขาพูดว่าเพื่อหนูเหรอ ไม่หรอกเออเพื่อตัวเขาเองแต่ก้อยว่าเขาโตขึ้นเรื่อยๆอยู่แล้วจริงๆแล้วว่าหนูบอกตลอดว่า เขาเป็นคนรู้ตัวเองเขา
อืม
เขาเป็นคนเก่งในสายตาหนูแค่ว่ามีสติไหม
อืมอืม อืม
ในการทำสิ่งต่างๆเพราะฉะนั้นหนูจะบอกเขาเสมอว่าแบบเออมีสติใจเย็นกับทุกอย่างนะจริงๆเขารู้อยู่แล้วค่ะว่าเขาเขาจะทำอะไร
มันมีหนังชื่อ Begin Again อะ
Begin Again
เออจะมีโอกาสไหม
Begin Again
Begin Again
เออ
นี่หนังเรื่องนั้นเหรอคะ
เออ
หนูได้รับเล่นหรือเปล่า
เออ
เอาไปว่าเออ
อ๋อ ตอบยังตอบไม่ได้อะแต่ก็ถ้าเอาวันนี้ก็อย่างที่บอกเป็นแบบนี้หนูว่า
อืม
healthy
จริงจริงๆ
อืม
ใช่
คนรอบข้างแบบตัวนิกกี้อะค่ะเหมือนเขาพยายามจะแบบนิกกี้ง้อเธอะ
อืม อ่า
อะไรอย่างเงี้ยมีไหมแบบสารจากเรา
เขาเออแปลกนะคนรอบข้างจะไม่ค่อยไม่ค่อยบอกอะไรหนูมากมาย
อืมอืม
หนูอาจจะพอเห็นบ้างแต่ก้อยว่า เราโตแล้วก็เราจะใช้ชีวิตให้มันง่ายๆอ่ะหนูรู้สึกว่าใครอยากทำอะไร
อืม
ซื่อสัตย์กับตัวเองจะเอาอะไรตัดสินใจให้ชัดเจนสำหรับหนูหนูก็รู้สึกว่าหนูก็ชัดเจนในตัวเองประมาณนึงว่าณวันนี้หนู
อืม อืม
happy แบบไหน
อืม
อย่างเวลาไปสัมภาษณ์ที่ไหนอะนิกกี้เขาจะพูดถึงก้อยประมาณว่าแบบอยากกลับ
อยากกลับ
พูดเหมือน feel feel อยากกลับไปอ่ะเออสำหรับตัวพี่ก้อย
เอออยาก return อ่ะ
เออแต่เขาบอกว่าไม่กล้าในรายการพี่เป๊ก
เอง เออเขาบอกว่าเขาอยากกลับไปแต่เขาไม่กล้า
ก็อยากทำตัวเองให้ดีก่อน
เพราะเราเป็นคนชัดเจนไง
เพราะว่าเออ
หนูรู้สึก <laughs> เป็นคำถามที่อันนี้คือสิ่งที่เขาบอกคนอื่นใช่ไหม
ใช
อืม่
หนูไม่วัดอะไรจากการที่เขาบอกใคร
อืม
ถ้าใครต้องการอะไรจากหนูต้องบอกหนูเท่านั้น
อ่า
อ่ะอันอันนี้คือบอกเขาแล้ว บอกเขาแล้ว
ไม่บอกทุกคนในโลกนี้เลยสำหรับหนูรู้สึกว่าหนูไม่ได้ไม่อยากมานั่งตีความหรือให้สังคมมาบอกหนูว่า
อ่า
เธอควรใช้ชีวิตแบบนี้สิเพราะมีคนบอกฉันมาอย่างนี้หนูรู้สึกว่าทุกอย่างมันง่ายกว่านั้นแล้วจริงๆแล้วความง่ายมันคือถ้าเราต้องการอะไรสักอย่างเราไม่ต้องบอกคนอื่นก็ได้
อืม
อะไรแบบเนี้ยหนูก็เลยรู้สึกว่าถ้าจากคำถามนี้ หนูไม่รู้จะตอบยังไงเพราะว่ามันไม่ได้เกิดขึ้นกับหนู
แต่เขาไม่เคยมาถามก้อยหรือคุยกับก้อยจริงๆจังๆเลยใช่ไหม
เออ
ไม่ค่ะแล้วก็เป็นความเรามีความสิ่งเดียวที่เกิดขึ้นระหว่างกันตลอดเวลาที่เราตั้งแต่เลิกกันมาเนาะพี่หมูคือห่วงใยกัน
อืม อืม
ห่วงใยหวังดีแล้วก็คุยแต่เรื่องคุยแต่เรื่องดีๆที่มันเป็นห่วงกันอะแต่ว่าไม่ได้มีอะไรที่แบบว่า เธอฉันจะมาง้อเธออะไรอย่างเงี้ยพอยนี้ไม่ไม่ไม่มีเลยค่ะ
หรือเป็นเพราะว่าเราเบรกเขาก่อนหรือเปล่า เขาเลยไม่กล้าเอ่ย
<laughs> เราเบรกเขาก่อนไหม เบรกเขาต่อหน้าเขาเหรอคะหรือว่า
เออหมายถึงแบบอาจจะคำพูดใดๆที่แบบทำให้รู้สึกว่าแบบเขาไม่กล้าเอ่ยออกมาคำนี้อะไรอย่างเงี้ย
ไปสื่อสารออกไปอะไรอย่างงี้เออ
อุ้ยคุณพี่เดี๋ยวรู้สึก <laughs> พูดยังไงดีวะก็ไม่แน่ใจก็อาจจะเป็นไปได้พลังงานของเราหรืออะไรบางอย่างแต่หนูรู้สึกว่าเรื่องนี้มันง่ายอ่ะอย่าทำให้ชีวิตมันยากอ่ะจะจะจะแบบ
เออ เออ
คือถ้าเขาชัดเจนอะไรสักอย่างกับตัวเองแล้วมาบอกหนู หนูมีความชัดเจนบางอย่างที่จะบอกเขาอยู่แล้ว ซึ่งสำหรับหนูอาจจะไม่ใช่เรื่องที่ต้องบอกให้คนอื่นรู้ด้วยซ้ำแค่นั้นเอง
อ่ะแต่หนูโสดตอนนี้
หนูโสดค่ะคุณพี่
เหรอ
โสดไหมคะ
แบบไม่มีใครเข้ามา
โสดแล้วมีคนมาจุ๊บจิ๊บมี
มีเอออะไรๆมาขายขนมจีบไหม
มีบ้างปกติ แต่ว่าก็ไม่ได้แบบว่า เออจะมีแฟนเร็วๆนี้แน่นอน
อืม
อีกยาวไกล รู้สึกได้ถึงหนทางที่อีกยาวไกล ที่ทำหน้าสงสารหนูเป็นอะไร
ไม่ไปด้วยกันอยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกัน
ไปด้วยกันใช่ใช่ใช่อีกยาวไกลไม่รีบค่ะ
เออ
อ่ะขอบคุณค่
ขอบคุณก้อยครับผม
เอ๊
ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ได้เลยค่ะ
แต่เขาเก็บนะเก็บ
เอาไปยืน
นี่ลง
ได้ได้
เก็บใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
จ๋าจ้ะ
ตอบ
ได้
ก้อยถอยหลัง
แสงไฟมันแยง
หนูพูดแรงไหมไม่ไม่ไม่
สวยหนึ่งสองสาม เออเซ็กซี่เด้อ
เฮ้ยเห็นไหมคะ
ไม่มันดีมันเลิศเออ ขอกล้อง